วันนี้เรามาทำผมแต่เรามาบุกสวน เรามาดูต้นทุเรียน
นี่ไงเนี่ย
โอ้ แต่ว่าเก็บไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้นี่ยายกำลังลงตั้งเยอะ อันนี้พวกต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
อันนี้7 ปีนี่อันนี้ยังอยู่เลยมันแก่เนี่ยตาดีๆมองไม่เห็นตรงเนี้ย
โอ้ยไม่ใส่แว่นเหรอพี่เอ๋ย
เนี่ย
มีไหม
มี มี
โอ้นี่ไงนี่ไง มีลูกมันอยู่
เออ
เห็นไหม
มันยังไม่แก่ออกทีหลัง
อ๋อ
เห็นว่าเนี่ย
อาจจะมองไม่ชัดเพราะมันอยู่ข้างใน
เห็นไหมนะมองไกลๆซูมเอาโทรศัพท์ซูมเห็นไหมนะ แบบ ซูมแล้วเดี๋ยวเข้าไปแหกดู
อ๋อนี่ไงนี่ไงลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้นี่ไงนี่ไงลูกมันอยู่นี่ นี่ไง โอ้ย
มันต้องขนาดนี้เลย
อันนี้กี่ไร่นะคะ
มัน
ไม่ถึงหรอกเนาะ
ไม่ถึงที่มัน
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
โอ้
เขาปลูกคู่กันเห็นไหมเนี่ย
ย ยายมือเย็นมากอ่ะ
ปลูกสองต้นคู่กัน
ยายอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนเนี้ย
60 68 69
โอ้ยแข็งแรงนะเนี่ย
นี่ไม่กล้วยก็หอบ มันจะออกเห็นไหมดูดูลูกดูลูกดูลูก
โอ้โห ดูดิ โอ้โห กล้วยดูดูโอ้โหกล้วยยาย มันเป็นกล้วยที่แบบ
กล้วยหอม
กล้วยหอมมันจะเป็นสีอีกสีไหมอันเนี้ย
อืม
โหดูใหญ่เบ้อเร่อเลย
อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่